เสาร์อาทิตย์ก็ยังคงมีข่าวเกาหลีมาอัปเดตกันครับติดตามกันใน SEOULiNSIDE ครับ
SEOULiNSIDE นะครับก็จะมาพูดถึงยงฮวานะครับจาก CNBLUE ครับล่าสุดนี้กำลังจะมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกหนึ่งอย่างครับ ยงฮวานะครับนักร้องหนุ่มรูปหล่อแห่งวง CNBLUE ครับผลงานใหม่ของเขาในครั้งนี้นะครับนอกจากการเป็นศิลปินแล้วนะครับเขาก็จะยังได้รับหน้าที่เนี่ยเป็นตัวแทนแคมเปญการกุศล Power to Go เพื่อเป็นการช่วยเหลือหาเงินสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กๆในพื้นที่ห่างไกลของจีนครับซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นศิลปินคนแรกที่เป็นชาวต่างชาติด้วย โดยแคมเปญนี้นะครับก็เกิดขึ้นจากการริเริ่มของเฉินคุนนักแสดงนักร้องหนุ่มชื่อดังของจีนซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2010 โดยก็คนดังนะครับก็สามารถมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของโครงการนี้ก็จะมีการทำกิจกรรมหลายอย่างเช่นการจัดคอนเสิร์ตการกุศลหาเงินบริจาคและการจัดเดินขบวนดาราในพื้นที่ที่ห่างไกลตามหุบเขาของจีนด้วยครับ โดยทางผู้จัดนะครับของโครงการนี้เนี่ยก็ได้เผยว่ายงฮวาเป็นที่ชื่นชอบของคนรุ่นใหม่และเขาก็สามารถเป็นบุคคลตัวอย่างที่สามารถสร้างอิทธิพลอย่างดีเลยให้กับเยาวชนได้ครับแม้ว่าเขาจะเป็นคนต่างชาติแต่ว่าเขาก็เป็นศิลปินที่มอบความสุขให้กับทุกคนได้ด้วยเสียงดนตรีและหัวใจที่อบอุ่นของเขาครับ มาพูดถึงทาง FNC Entertainment นะครับก็ได้เผยว่าการที่ยงฮวาได้รับคัดเลือกในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากในจีนเพราะสามารถมีผลงานขึ้นชาร์ตกาออนเวยปัวชาร์ตนะครับติดต่อกัน 68 สัปดาห์ด้วยกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับของปี 2014 ครับ นอกจากนี้นะครับเขายังเป็นศิลปินเกาหลีใต้คนแรกที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร Elle ของจีนด้วยและก็ได้แสดงภาพยนตร์จีนเรื่อง Emperor Cook Up a Storm ด้วยแหละครับ นะถ้าเกิดใครที่ไปโด่งดังที่จีนเนี่ยโหผมเชื่อว่างานก็เยอะรายได้ก็ดี
ครับ
นะก็หวังว่าจะโด่งดังต่อไปนะครับยงฮวาครับ
โหดูมันเยอะนะเงินก็คูณเข้าไปด้วย ครับขอบคุณใน SEOULiNSIDE ด้วยนะครับ